อ่ะสิบบาทสามบาทคนละครึ่งเขาบะมีนะครับเขามีคนละโคบคนละโคบนะครับเนอะสวยกว่าเมียที่บ้านกับฟักแก้วของผมเลยครับนะ ซาวเดียวซาวเดียวหวานแน่นหวานแน่นเหนียวหนึบหนับเหนียวหนึบหนับ เอามาขายถูกนะครับวันนี้เอามาขายถูก เหนียวแน่นเหนียวแน่นนะครับนะ
ระบบฟักนี่ซื้อแตงใดครับ
ของอมก่อยครับผม
ละอาอยู่ที่บ้านไหน
บ้านอยู่สันต้นหง บ้านเมียอยู่อมก่อยครับ
<laughs> บ้านเมีย
บ้านเมียอยู่อมก่อย
เมียจื่ออย่างครับ
อ๋อน้องกิ๊บครับ
น้องกิฟ
ครับ
อยู่บ้านอย่าง
อยู่ น้องกิ๊บนี่อยู่ไอ้อมก่อย
กะ
ครับไม่ตื่นอมก่อยครับ
อ๋อเป็นเคยอมก๋อย
ครับ โอยอมก่อย
อันนี้เป็นบักฟักแก้วจากอมก๋อยเลย
ครับผม
สดขนาดไหนนี่จะแก้พอกะ
สด แกะรอครับคนละครึ่งเขามามีเขามีคนละโขบไปเลยนะครับเนอะ
อ๋อคนละโขบโขบจะได้นี่
อ่าโขบสิบบาทนะครับแกนซาวบาทนะครับ
อ๋อ
อืม สวยกว่าเมียที่บ้านป้าโต้สวยกว่าเมียที่บ้านนะครับฟักแก้วของผมนี่ครับเนื้อพี่เลยเหมาะขนาดนะครับ
<laughs> เหมาะเหมือนเมียเลยบอ
อ่า เพราะครับสวยงามหรือเมียไงด้วย
เออไม่ใช่เหมาะ เหมาะเลยเหมาะเหมือนน้องเมียก็
เออนั่นน่ะน่ะน่ะเสียดายน้องเมียเปลี่ยนปจายเห็นไหมโอ้ย
<laughs> เออสุมาตัวครับ
ครับ
ขอสุมาตัวเนอะ
อ่าคนละครึ่งไม่มีเรามีคนละโขบคนละโขบไปเลยพ่อจ๋าอ่า สิบบาทสามบาทสิบบาทสามบาท เชิญด้านนี้ได้เลยนะครับน้องปีจ๋า เอาครับสิบบาทสิบบาทคนละครึ่งไม่มีมีคนละโขบไปเลยครับวันนี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จือไอ้อย่างเหรอ
<laughs> สมเกียรติครับผม
ไอ้สมเกียรติจือเล่นเหรอ
ครับ เจริญกับสมเกียรตินะครับ
สมเกียรติเหมือนกันเนาะ
ครับ
ไปกาดหน้าทุกทีมกันเนาะ
ไปครับช่วงนี้โควิดนะเขาบอกใครไปที่ไหนนัก <laughs> เอาที่ใกล้ๆบ้านปลอดภัยปลอดภัยดีกว่าอ่า
<laughs> ครับ อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
สาวบาทสามแกนห้าสิบป่ะ เหนียวหนึบหนับเหนียวหนึบหนับ
ฮะอ๋อแล้วอยู่ใกล้อีแม่ครับไอ้ที่มันขายง้อที่บัดจ่อยโฆษณาให้เปิ่นไง
อ๋ออันนี้น้องบาวครับนี่น้องบาวครับมา
อ๋อน้องบ่าวแต่แต่เลย
อันนี้คือ เขียหยาดได้ป่ะนะครับ
อ๋อ
อ่า
ช่วยกันทำมาหากินบ่
อ่าช่วยกันทำมาหากิน
อ๋อ
อ่ะเงาะนะครับสาวบาทสามโลห้าสิบนะครับ โลกึ่งสาวห้าไปเลยนะ อ่า หวานเหนียวหนึบหนับเหนียวหนึบหนับ
อ๋อแล้วแล้วเงาะของ แม่เมียคนขายเงาะบ่
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ของพ่อเมียแม่เมียเนี่ย ของแม่เมียเนาะ ของพ่อเมียของพ่อเมีย
<laughs>
ย้ายอย่าไปย้ายก็สาวบาทสิบบาทคนละโขบไปเลยคนละครึ่งไม่มีครับวันนี้ วันนี้คนละครึ่งไม่แม่มาจ้า สวยกว่าเมียที่บ้านมาโอ้ยงามขนาดเนื้อแม่เนื้อเหลียงอาลัมเหลียงอาลัมเหนียวหนึบหนับนะครับอ่า
อันนี้ เดี๋ยวผมจะพอว่าโคมนี่จะได้ขายก่อน
อ่า เอาไหนครับแม่เอาเป็นลูกเป็นแกนเป็นโคบ เอาเป็นแกนเนาะเป็นโคบมันได้น้อยเดียวเอาเป็นแกนไปเลยนะครับเนาะ อันไหนดี เอาแกแกจัดจัดนี่นักกึกกึกนะครับเนาะสามโลเก็บสี่โลซาวเดียวซาวเดียว อันไหนไปที่จ๋า
เอาไปอีมันเปอร์เซ็นต์
คนละครึ่งไม่ขายขายคนละโขบไปเลยจ้ะอ่า
<laughs>
ได้เลยจ้ะสามลูกห้าสิบไปเลยนะจ๊ะ
สองวันมันมันได้แล้ว
สวยกว่าเมียที่บ้านฟักแก้วของผมเนี่ยเอาไหนอันไหนวันนี้เนาะเอางานเหมือนเจ้าคนซื้อมาเลยเนาะพี่เนาะครับขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆขอบคุณมาได้แบบนี้อย่างนึงวันนี้มีห้านะครับเนอะอุ้ยไม่ใช่นะครับ <laughs> อันไหน สามแกห้าสิบแล้วพี่เนาะโยกไปไหวก็ครับถ้าโยกมาได้นี่อย่างโยกไปส่งที่บ้านเลยนี่นะ <laughs> นี่แพงไปเลยเอาแก่ๆเนาะนะครับ
<laughs> ยกมาไว้จะไปส่งที่บ้านวะครับ
ที่บ้าน
ถามเปิ้นเลยยังว่า <laughs> ว่ามันมีปืนอยู่ที่บ้าน
ก็มีปืนอยู่ที่บ้านของเรานักนะครับเริ่มตุ้มเลยนะครับ
ครับครับจะให้เปิ้นยกไปส่งที่บ้านแต่ก็ครับ
เออ เอาอย่างไม่ย้ายจ้ะหวานหวานเหนียวหนึบหนับเหนียวหนึบหนับ
<laughs> อ๋ออารมณ์ดีอีมีเมียกี่คนนี่
โอ้ยเมียนี่ มีบันนะครับ
ครับ
ลูกสามเมียสี่คนที่ห้าอยู่ร้านดู
ดู ดู
อุ้ย ถ้าออกที่อีนี่ตายเนี่ยเมียได้ยินได้
<laughs> ตัวภัยตัวมันเนอะไอ้สมเกียรติเนอะผม
ตัวไอ้ตัวมัน
ผมบัตตัดเลยเนอะ
มาตาโดตาละตาละโด
ผมจะบัตตัดเลย
อ่า
หาแล้วครับ
ครับผม
แล้ว เดี๋ยวขายอีมาเหมือนแล้วกะ
เมื่อแล้วครับผม
ถ้าเป็นหน้าอื่นก็ขายอย่างอื่น
หน้าอื่นขายอย่างอื่นครับ ยังจะ ตีหน้าร้านผมขายผลไม้
ครับ
นะครับ อันนี้เขาต้องแบ่งเบาภาระของครอบครัวก็ต้องมาขายฟักแก้วไป
ก็เลยเอาบักฟักแก้วมาขาย
เอาฟักแก้วมาขายนี่น้องนุ่งก็ขายผลไม้ไปเหี่ยเนี่ย
อ๋อ อ๋อเปลี่ยนกันสลับกันนะพี่เนาะ
ครับผมแม่ครับเพราะว่าหน้าร้านเขาขายผลไม้อยู่แล้ว
มัน ครับ
นี่ครับ
อืม
ทั้งว่าเศรษฐกิจจำแย่ครับ
ครับ
ตรงนี้ ผมพูดอย่างเงี้ยจะได้นะครับช่วยๆกันไป
ครับ ครับ
ครับ
แล้วอาสมเกียรติใช้วิธีการขายแบบอี้เนี่ยอู้เล่นไปตอนอู้แซวไปได้ขายดีขึ้นก่อน
ขายดีขึ้นครับผม
ขายดีขึ้นเนาะ
ครับอู้เล่นอู้หัวมันไปเนาะเขาต้องไปซีเรียสอย่างมันอืม
ครับ เนาะคนเตียวมากายมาได้ยินเสียงก็โอ้
แม่นครับแม่นครับ
สนับสนุนเนาะ
แถมแถมไปอีกอ่ะอู้เล่นไปแถมไปอีกอ่ะ
<laughs> เออเนาะลูกเล่นไผ่ลูกเล่นมัน
<laughs> ครับ ครับผม
อ้าวขอบคุณนะขอบสมเกียรติมากๆครับ
โหสวยกว่าเมียที่บ้านแท้ๆเลยเนี่ยนะ
นี่นะนี่นะ
อันนี้ฟักแก้วอมก่อยนะครับฟักแก้วอมก่อยนะฮะ
ครับ ครับ
สวยงามที่สุดเนี่ยเนี่ย
<laughs>
เหนียวแน่นนะครับเหนียวแน่นมันแก่จัด
เหนียวแน่น ครับ
แต่คนขายนี่บอกแก่เลยนะครับเนี่ย <laughs> เออสาวห้า
ครับ เศร้าห้าอยู่เนาะ
เหนียวเนิบหนาบครับเหนียวเนิบหนาบครับ
โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับไปแล้วครับลีลาของไอ้สมเกียรติจาก อมก๋อยได้เมียอมก๋อย
ครับ ได้เมียอมปล่อยครับ
เป็นคนละปูน
เป็นคนลำพูน
อ๋อขอบ
แต่อู้ยองมาจ้างครับ
แล้วไป
คนลำพูนอู้ยองมาจ้าง
ครับผม
สามบาทสามบาทสามลูกห้าสิบบาทพี่คนละครึ่งไม่มีวันนี้มีคนละโขบไปเลยครับสิบบาทครับผม